สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ คลิปนี้ค่ะดวงการงานการเงินโชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางในทุกเรื่องนะคะ ชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ ดูกันได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เราจะมาดูที่การงานกันก่อนนะคะ ดูแล้วเราก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ชาวราศีกุมภ์ อุ้ยใบแรกนะดีเลยนะ10 เหรียญชาวราศีกุมภ์นะคะ คือแม่หมอจะเปิดในแต่ละเรื่องแม่หมอใช้ไพ่5ใบนะคะ ให้ความสำคัญกับใบแรกมากที่สุด 10 เหรียญนะคะบ่งบอกถึง ความสมหวังชัยชนะความสำเร็จความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานของคุณนั่นหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่นะชาวราศีกุมภ์การงานในเดือนพฤษภาคมของคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปอย่างดีราบรื่นแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมีความมั่นคงค้าขายก็ได้เงินได้ทองนะคะมีไพ่เงินขึ้นมาเยอะบ่งบอกถึงว่า บางทีไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะคุณจะได้รับความ สำเร็จนะคะได้คือเรียกได้ว่าตามเป้าหมายคุณคาดหวังเป้าหมายเรื่องการงานอะไรก็คือได้เลยคนที่ทำงานเป็นธุรกิจครอบครัวนี่ก็ดีนะคะได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนจากคนในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคแล้วก็ สำเร็จสมปรารถนาทุกอย่างเลยมันจะเด่นในเรื่องของคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น The Lover 6 เหรียญ3ถ้วยพวกเนี้ยนะหรือแม้กระทั่ง10 เหรียญเองคนในครอบครัวให้ความร่วมมือกันนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือหรือว่าคุณมีปัญหาอะไรไปขอความช่วยเหลือจากใครจะได้ความช่วยเหลือนะแล้วก็เป็นความสำเร็จทำงานอย่างสบายอกสบายใจมีความสุขด้วยคือต้องบอกว่าในเรื่องการงานเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามแต่นะคะ หนึ่งละความสำเร็จมาแน่นอนนะบางทีมันอาจจะมีแบบว่าเรื่องที่คุณจะต้องไปติดต่อขอความช่วยเหลือหรือการติดต่อประสานงานโน่นนี่นั่นบ้างนะแต่ว่าก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีความสำเร็จมาตามที่คุณต้องการนะคะคนทำงานประจำนะคะข่าวดีๆนะ มีคนที่พร้อมจะให้การสนับสนุนคุณนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะยิ่งคนที่ทำเกี่ยวกับพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะโอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงคือมันไม่มีไพ่ที่บ่งบอกถึงอุปสรรค นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะทำอะไรดีหมดเลยนะคะชาวราศีกุมเรื่องงานของคุณ เอาล่ะมาดูการเงินกันบ้าง อุ้ยเงินก็ดี คือต้องบอกว่างานเงินของคุณได้ไพ่เลข10นะคะ10เหรียญ10ถ้วยบ่งบอกถึง เงินก็ดีนะคะเรียกได้ว่าคล่องตัวสุดๆเลยคือทำอะไรก็ดีเงินทองนะอาจจะมีเรื่องพวกค่าใช้จ่ายบ้างนะคะคือคุณมีเงินใช้อยู่แล้วแหละคล่องตัวสุดๆเลยนะคะในเดือนพฤษภาคมแต่มันเป็นเงินที่มาจากการทำงานเป็นเงินที่ บางทีก็ถ้าจะมีเรื่องที่มันจะต้องใช้มากหน่อยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะลูกหลานบริวารคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะมันจ่ายมากมากในจุดนี้แต่ว่าถามว่าแล้วคุณพอใจไหมคุณพอใจทีนี้มีเรื่องที่ต้องกังวลใจหรือเปล่าเรื่องของการเงินนะคะสิ่งที่ทำให้คุณกังวลใจอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่า อนาคตว่าบางทีเราอาจจะเดือนนี้เรามีจ่ายเรามีค่าใช้จ่ายเยอะคุณอาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะแล้วเดือนหน้ามันจะเป็นยังไงรายรับจะพอไหมนู่นนี่นั่นมันอาจจะมีงานหลายอย่างที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นทำคุณรู้สึกเหมือนกับว่า บางท่านมีลูกบางท่านมีภาระนะคะก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณอาจจะเป็นคนมีแนวโน้มว่าคุณจะเป็นคนที่รับภาระในครอบครัว นะคะครอบครัวใหญ่อะพ่อแม่ลูกหลานบริวารนะคะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะภาระเราเยอะ แล้วมันจะ การเงินมันจะดีแบบนี้ไปทุกเดือนไหมคือเดือนนี้มันคล่องตัวนะคะพฤษภาคมแต่คุณกังวลใจไปอนาคตพฤษภามิถุนาจะดีไหมสิ้นปีนี้เงินจะดีหรือเปล่าไม่ต้องกังวลล่วงหน้านะฝากชาวราศีคุณไม่ต้องกังวลเพราะงานคุณมันไปได้ดีนะคะงานมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะคะท่านไหนที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังจะทำกิจการอะไรสักอย่างมันก็สำเร็จได้เงินอยู่แล้วอาจจะขายที่มีโอกาสขายที่ได้ด้วยนะคะ หรือบางท่านบอกว่า ไม่ใช่จะขายอะไรหรอกแต่จะซื้อรถซื้อบ้านจะเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณต้องมีการเก็บหอมรอมริบแล้วก็มีการวางแผนที่รัดกุมมากขึ้นนะอย่างบางท่านบอกว่าจะซื้อบ้านซื้อรถนะในช่วงพฤษภาคมต้องดูก่อนนะคะว่าภาระที่คุณจ่ายอยู่ตอนนี้ บ้านกับรถก็เอาเป็นว่าหลายๆท่านนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินต้องผ่อนใช่ไหมคะทีนี้แต่ละเดือนคุณต้องดูว่า ภาระคุณหนักอยู่หรือเปล่ามันมี10ไม้ด้วยนะคะ10ไม้10ถ้วยพวกเนี้ยคุณมีเงินคุณมีรายได้แต่ว่าบางทีภาระตอนนี้มันหนักเกินไปอยู่ไหมนะคะหรือจะมีถ้าสมมติว่าคุณจะซื้อบ้านซื้อรถของตัวเองหรือคุณจะลงทุนอะไรสักอย่างของตัวเองเนี่ยนะสามารถที่จะลดภาระกับครอบครัวลงได้หรือเปล่ามีญาติพี่น้องมีพี่น้องที่จะคอยช่วยไหมอันนี้ต้องวางแผนดีๆนะคะเพราะว่าคุณเองคุณกังวลใจพอสมควรนะแต่โดยรวมแล้วถือว่าคล่องตัวดีนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม ทีนี้เรื่องโชคลาภล่ะนะโชคลาภก็คงจะเป็นโชคลาภที่มาจากครอบครัวมาจากลูกหลานบริวารท่านไหนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะต้องอาศัยดวงคนในบ้านแล้วล่ะค่ะนะคะอาศัยดวงของลูกของหลานนะให้เขาไปซื้อให้นะคะ นะพฤษภาคมนะคะให้เขาไปซื้อให้หรือบางทีอาจจะต้องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับลูกอะไรที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่อายุพ่ออายุแม่เลขที่บ้าน บ้านที่อยู่ด้วยกัน ทั้งหมดนะคะแบบเนี้ยจะช่วยเสริมดวงโชคลาภของคุณได้นะคะก็ต้องให้กำลังใจกันดวงโชคลาภแบบดวงการเสี่ยงโชคมันไม่เด่นหรอกแต่ว่าคนเราต่อ ให้คนร้อยคนบอกว่าไม่เด่นก็ฉันอยากจะเสี่ยงโชคใครจะทำไมนะมันก็จะลักษณะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ ตามที่แม่หมอแนะนำจากหน้าไพ่นะ มาดูความรักค่ะทีนี้คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดชาวราศีกุม พฤษภาคมนี้นะคะดวงคนโสดเป็นอย่างไรบ้างความรักของคุณมันเป็นช่วงเดือนที่ไม่สบายใจ คนโสดราศีกุมคุณมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ8ถ้วยเดอะมูน5ถ้วยนะคะสภาพจิตใจเรารู้สึกว่าเราอ่อนไหวกับเรื่องราวเก่าๆนะคะเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้วแฟนเก่าคนเก่าอยู่ดีๆวนเวียนคิดถึงแฟนเก่าเนี่ยที่เลิกกันมาเนี่ยเราต้องเลิกจริงๆเหรอจะได้กลับคืนมาไหมบางทียังมีวนเวียนคิดถึงเขานะคะแต่ว่าแม่หมอมองว่าเดือนพฤษภาคมจะมีคนเข้ามานะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่หน้าที่การงานดีมีเสน่ห์แล้วคุณเองคุณชอบด้วยนะแต่ว่าอาจ จะเจอแบบมีโอกาสที่จะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชอบแต่คุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ เขาโสดหรือเปล่าโปรไฟล์ดีนะหน้าที่การงานดีทุกสิ่งทุกอย่างดีโสดหรือเปล่าเนี่ยคือสิ่งที่ต้องพิจารณาอาจจะทำให้คุณยั้งแต่คือก็ยังโสดแหละพฤษภาคมก็ยังโสดแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีคนถูกใจเข้ามานะคะช่วงปลายเดือนนะคะปลายเดือนพฤษภาคมทีนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยแม่หมออยากจะแนะนำหน่อย คือบางทีเรื่องเก่าๆก็ปล่อยมันไปเถอะ นะคะทำตัวให้สดชื่นมีชีวิตชีวาไม่ต้องไปวุ่นวายใจเรื่องเก่าๆปล่อยไปให้หมดนะคะมองไปที่อนาคตดีกว่านะคะอะไรสนุกสนุกทำนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตชีวาเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆนะคะเรื่องเก่าปล่อยไปเลยเนาะมันวนเวียนเรื่องเก่าอะค่ะเลยทำให้ไม่มีความสุขเปล่าๆมาดูชาวราศีกุมที่ มีแฟนแล้วค่ะคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว แม่หมอแนะนำว่า คือจริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนคุณนะคะขอใช้คำว่ามีความมั่นคงนะมีความมั่นคงอาจจะมีช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันแล้วก็มีช่วงเวลาที่ต้องห่างกัน มันมีเรื่องที่ต้องห่างอยู่ในเรื่องของการงานนะคะเรื่องของการงานใครบางคนต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะก็อาจจะทำให้มีความน้อยใจ รู้สึกว่าไม่มีความสุขทำไมแฟนไม่มีเวลาให้ทำไมเขามาเจอเราไม่ได้มาเจอครอบครัวเราไม่ได้เราต้องยอมรับนะคะต้องยอมรับแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการมีปากมีเสียงการหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หลีกเลี่ยงการเอาแต่ใจ นะในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่จะไปต่อกันได้นะคะแล้วก็จะเพิ่มความมั่นคงเพิ่มความสุขนั่นหมายความว่าคุณต้องดูแลเอาใจใส่กันเยอะๆนะไม่จำเป็นว่า แล้วมันเจอกันไม่ได้อะอยู่คนละที่บางท่านแฟนอยู่ต่างประเทศยังมาหากันไม่ได้เลยนะคะเราก็ต้องใช้วิธีการพยายามเข้าใจกันนะคะไม่ทะเลาะไม่ใส่อารมณ์ไม่โวยวายไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็พยายามดูแลกันดีๆแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีช่วงจังหวะเวลาของมันนะคะเราต้องเข้าใจจังหวะเวลานะคะจังหวะเวลาไม่ใช่แค่เรากับแฟนเรานะเวลาในภาพรวมด้วยนะคะตั้งแต่มีช่วงโควิดมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่เป็นอย่างที่เราคิด นะคะบางทีเราคิดว่าแฟนอยากมาหาเรานะคะบางทีแฟนทำงานต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศแฟนอยากมาหาเราเราอยากเจอแฟนแต่ในเมื่อถ้าสมมติมันเป็นเรื่องในภาพรวมยังมาไม่ได้เขายังไม่เปิดประเทศเขายังห้ามเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องยอมรับแล้วก็ปล่อยไปแล้วแต่ว่าวาสนาแหละนะแต่ว่าต้องมีความเข้าใจกันอย่าทะเลาะอย่าเอาแต่ใจนะคะแค่นี้แหละก็สามารถประคับประคองได้ส่วนใหญ่พอห่างกันนะห่างกันมันจะมีปัญหาเพราะอะไรมีปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจแล้วบางทีมันมีงอนมีโมโหมีโกรธไม่พอใจแล้วก็เอาแต่อารมณ์นะคะถ้าเราไม่ทำแบบนั้นความรักของคุณกับแฟนคุณต่อให้ห่างกันมันก็ทำลายความมั่นคงไม่ได้นะคะขอให้คิดเสมอว่าโอเคละเราต้องซื่อสัตย์นะ เขาก็ซื่อสัตย์กับเราต้องไม่ทะเลาะทีนี้มาดูชาวราศีกุมที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าบางท่านทะเลาะด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่นะด้วยเรื่องก็ความห่างกันนะก็เลยทะเลาะตอนนี้งอนกันอยู่ไม่คุยกันบางท่านมีเรื่องรักสามเศร้าคนอื่นเข้ามาอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้พฤษภาคมมันจะดีขึ้นไหมแม่หมอมองว่าดีขึ้นแน่นอนช่วงครึ่งเดือนหลัง นะคะช่วงครึ่งเดือนหลังดีขึ้นแน่แต่เพียงแต่ว่าคุณสองคนต้องอย่าทะเลาะกันในช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะมีอารมณ์แบบยังโมโห อารมณ์ไม่ได้แต่ใจฉันอยากคุยฉันอยากเจอเธอไม่ยอมคุยเธอไม่เจอหรือบางทีพอคุยกันไม่ยอมกันฉันเราเข้มไปเขาเข้มกลับมาเราแรงไปเขาแรงกลับมามันมีโอกาสที่ต่างฝ่ายต่างอารมณ์แรงอารมณ์ร้อนนะคะเพราะฉะนั้นนะแนะนำว่าอาจจะช่วงครึ่งเดือนแรกอย่าไปคาดหวังเยอะ <laughs> ได้คุยก็คุยได้ปรับความเข้าใจก็ปรับถ้าไม่ได้ปรับความเข้าใจก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเราพยายามหาวิธีที่จะแก้ไขนะคะเนี่ยเดี๋ยวพอผ่านครึ่งเดือนไปมีโอกาสจะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจเราอารมณ์เย็นเขาอารมณ์เย็นนะคะก็จะเริ่มคิดถึงกันแล้วมันห่างไงมันห่างกันเริ่มคิดถึงกันนะพอเวลาได้พูดได้คุยก็โอ้ยดีชื่นมื่นมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกลับมารักกันเหมือนเดิมในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าทำยังไงก็ได้ให้ได้พูดได้คุยและให้กลับมารักกันเป็นเหมือนเดิมเรายังรักเขาเขายังรักเราขอให้อย่าลืมตรงนี้ในขณะเดียวกันลดการใช้อารมณ์แล้วก็หลีกเลี่ยงการคาดหวังอะไรที่มันเกินไปบางทีพอเราคาดหวังเยอะแล้วไปหมกมุ่นกับมันเยอะอารมณ์ร้อน อารมณ์แบบอยากให้ทุกอย่าง คืออยากให้เราจะอยากให้เขาทำเหมือนที่เราคิดเขาเองเขาก็อยากให้เราทำเหมือนที่เราคิด มันจะแบบว่าต่างคนต่างมีความต้องการที่แตกต่างกันแต่ความต้องการอ่ะมันรุนแรงพอๆกันนะคะอันนี้ก็ฝากคนชาวราศีกุมเอาไว้นะคะประคับประคองเน้นที่การประนีประนอมอารมณ์อร่วยยอมได้ก็ยอมนะคะต่างคนต่างมีข้อเสียที่ต้องยอมรับกันให้ได้ถ้าจะกลับมาคบกันและก็มารักกันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้โอกาสหน้านะคะกลับมาเช็คดวงมาอัปเดตกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ